มา มา มาช่วยกันมา
มา มา มาฟังกันมา
มา มา มาดูกันมา
มา ชวนกันมาเราชวนกันมาชวนกันมาคิดสนุกด้วยกันชวนกันมาเราชวนกันมาชวนกันมามาเล่นด้วยกันชวนเพื่อนๆของเธอและชวนเพื่อนๆของฉัน เพื่อนเพื่อนเราทั้งนั้นรักกันเล่นกันสนุกจัง สวัสดีค่ะทุกๆคนรายการคิดสนุกมาสนุกด้วยกันแล้วค่ะวันนี้นะคะพี่ฟอนมากับ
น้ำใจค่ะ เคทเคทค่ะ
พวกเราจะมาคิดสนุกเกี่ยวกับร่างกายของเรากันค่ะ หมา
หนึ่งสองสามสี่ O D Y
B O D Y
B O D Y body ร่างกายของเรา
Body
B O D
B O D
B O D
Body
ร่างกายของเรา B O
B O
B O
Body
ร่างกายของเรา B
B
B
Body
ร่างกายของเรา
Body
ร่างกายของเรา
วันนี้นะคะในรายการคิดสนุกพี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนมาคิดสนุกเกี่ยวกับ ระบบ อะไรเนี่ยเราทำอะไรกันอยู่
หายใจค่ะค่ะ
ใช่เลยเด็กๆคะ เราอะไม่ได้แค่หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก อย่างเดียวนะคะระหว่างที่เราหายใจเข้าและหายใจออกมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมากในร่างกายของเราอยากรู้ไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อยากรู้ค่ะ
งั้นไปดูกันเลยค่ะ
เด็กๆรู้กันไหมคะไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตามจะตอนกินตอนเล่นตอนเรียนหรือแม้กระทั่งตอนนอนพวกเรามีการหายใจเข้าและออกอยู่ตลอดเวลา ร่างกายที่แสนมหัศจรรย์ของเราทำงานหายใจเข้าและออกได้ด้วยระบบประสาทอัตโนมัติทำให้เราไม่ต้องจำไม่ต้องสั่งไม่ต้องเรียนรู้วิธีการหายใจทุกคนทำได้เองตั้งแต่เกิดเลย เพราะระบบหายใจสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเราถ้าเราไม่หายใจเราก็จะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ไหนเด็กๆลองหายใจเข้าลึกๆดูสิ เวลาที่เราหายใจเข้าไปผ่านรูจมูกของเรา แก๊สออกซิเจนที่ร่างกายเราต้องการในอากาศก็จะเข้าไปด้วย อากาศจะผ่านเข้าไปในโพรงจมูก ซึ่งมีเส้นขนและต่อมน้ำมัน ไว้คอยดักฝุ่นหรือสิ่งแปลกปลอมอื่นๆ รวมถึงปรับความชุ่มชื้นและอุณหภูมิอากาศให้เหมาะสมต่อการหายใจ จากนั้นอากาศจะผ่านหลอดคอและกล่องเสียงเข้าสู่หลอดลมใหญ่ของเรา ในหลอดลมใหญ่นี้จะมีขนอ่อนขนาดเล็กและเยื่อเมือกคอยดักจับสิ่งแปลกปลอมอีกชั้น เป็นกลไกการป้องกันตัวเองของร่างกายเรา ก่อนอากาศจะแยกไหลสุ่มไปที่หลอดลมเล็กหรือขั้วปอดข้างขวาหรือซ้าย พอเข้าไปในปอด หลอดลมเล็กจะลดขนาดลงเป็นหลอดลมฝอยและถุงลมในปอด ปอดแต่ละข้างจะมีถุงลมปอดประมาณ สามร้อย ล้านถุง บริเวณนี้จะล้อมรอบด้วยเส้นเลือดฝอยปอดที่เล็กและบางมากๆ จนเกิดการแลกเปลี่ยนของแก๊สออกซิเจนที่ร่างกายต้องการนำไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ร่างกายต้องการกำจัดออกได้นั่นเอง หายใจเข้าเอาแก๊สออกซิเจนเข้า หายใจออกเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออก และโครงสร้างอีกสองชนิดที่มีส่วนสำคัญในการหายใจเข้าและออกก็คือ กล้ามเนื้อกระบังลมและกระดูกซี่โครง เวลาที่เราหายใจเข้า กระบังลมจะเลื่อนต่ำลง กระดูกซี่โครงจะเลื่อนสูงขึ้น ทำให้ปริมาตรช่องอกเพิ่มขึ้น อากาศภายนอกเคลื่อนที่เข้าสู่ปอดได้ ตรงกันข้ามกับเวลาที่เราหายใจออก กระบังลมจะเลื่อนสูงขึ้น กระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลง ทำให้ปริมาตรช่องอกลดลง อากาศภายในถุงลมเคลื่อนที่ออกจากปอดได้ และเจ้ากล้ามเนื้อกระบังลมนี้ยังเป็นตัวแบ่งกั้นระหว่างช่องอกกับช่องท้องในร่างกายของเราอีกด้วยนะ
และพวกเราก็ได้รู้แล้วว่าระบบทางเดินหายใจของเรา เราหายใจเข้าออกแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไหนขอทดสอบหน่อย หายใจเข้า เราเอาแก๊สอะไรเข้าไป
ออกซิเจน
หายใจออก เราเอาแก๊สอะไรออกมา
คาร์บอนไดออกไซด์
เยี่ยมมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่อยากให้เด็กๆรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างในร่างกายของเรา ทีนี้พี่ฟอนว่าทุกๆคนพร้อมที่จะสนุกกันต่อกับเกมในวันนี้แล้วค่ะ มีชื่อว่าเกม
หนึ่งสองสาม
วิธีการเล่นเกมนี้นะคะ เด็กๆจะเป่าลูกโป่งโดยใช้เครื่องเป่าลูกโป่งนะคะ จนมันแตกค่ะ และจำนวนที่เราค่อยๆปั๊มลมเข้าไปเนี่ย เราไม่ได้กำหนดเอง เพื่อนของเราจะเป็นคนหมุนตัวเลขให้ว่าต้องปั๊มต้องเป่ากี่รอบ มีตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง ยี่สิบสี่ รอบเลย เด็กๆพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
กลัวเสียงลูกโป่งกันไหม
ไม่กลัวค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเป่ายิงฉุบกันเลยค่ะ ดูซิว่าใครจะได้ขึ้นไปปั๊มลมก่อน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เพราะฉะนั้นสมาชิกคิดสนุกน้ำใจจะได้ขึ้นไปเป่าลมก่อนนั่นเองค่ะ ส่วนเคสเคสค่ะ ช่วยหมุนตัวเลขให้เพื่อนค่ะ ลุยเลย พร้อมไหมคะ
พร้อม
หนึ่ง สอง สาม ขอตัวเลขหน่อย ตึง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  สองครั้งค่ะ หนึ่งอ่ะขึ้นให้สุดนะ
สอ
สอง
ง
โอ้โห ลูกโป่งใหญ่ขึ้นมาแล้วสลับตำแหน่งเลยค่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย
เก้าค่ะ
หนึ่ง
เก้า
ยังไม่แตกสลับที่กันค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ฮึบ และเลขที่ออก
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองจริงๆหนึ่ง ขึ้นสุด
สอง
เอาเร็วขึ้นหน่อย ยี่สิบเอ็ด ที่สุดท้ายเอาให้ได้ เคสเคส สู้ๆนะ เคสเคสต้องสู้นะ
ขอให้ได้สาม
อ่าไปสลับ อ่ะหมุนตัวเลขให้เพื่อนของเราเลยค่ะ
สิบแปด
มาเคสเคส สู้ๆพวกเราส่งใจให้ค่ะ มาครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง
เก้า
เกินครึ่งทางแล้ว สิบ สิบเอ็ด
เอ็ด
มันใหญ่มากจริงๆ
สิบสาม
โอ้ ระเบิดแรงมากเลย ตกใจไหม
ตกใจ แต่ก็ยังดีที่เมื่อกี้หนูไม่ตั้งใจ
ไหน ขอถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้ก็สะดุ้งนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้หนูพยายามไม่ฟังมัน
แล้วหนูล่ะตกใจไหม
นิดนึงไม่ได้ค่อยตกใจเท่าไหร่
พี่ฟอนตกใจมากเลยค่ะ
หนูไม่ค่อยตกใจเพราะหนูพยายามอย่าฟังนะอย่าฟังนะอย่าฟังนะ
งั้น เป็นเทคนิคที่ดี เด็กๆสนุกไหมเกมนี้
สนุกค่ะ
อยากเล่นอีกไหม
อยากค่ะ
งั้นถ้าพี่ฟอนให้เล่นอีกรอบ อยากเล่นด้วยกติกาแบบไหน
อยากเล่นกติกาแบบ หมุนแบบห้ามมอง ห้ามมองเวลาปั๊มหน่อย
อ๋อเหรอ งั้นเอาไหม เล่นกันไหม งั้นเดี๋ยวระหว่างที่สมาชิกคิดสนุกเล่นกันอีกรอบแบบกติกาที่ตั้งเอง เด็กๆไปฟังคำถามจากทางบ้านและฟังคำตอบจากคุณหมอแอมด้วยกันเลยค่ะ
เด็กๆสงสัย หมอแอมตอบให้ค่ะ
ทำไมปอถึงมีสองข้างคะ
สาเหตุที่เราต้องมีปอดสองข้าง เพราะว่าปอดเป็นอวัยวะที่สำคัญและมหัศจรรย์มากเลยนะคะเด็กๆ หน้าที่ของปอดคือใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซค่ะ โดยร่างกายเนี่ยจะเอาก๊าซออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ร่างกายผ่านทางปอด บริเวณที่ทำการแลกเปลี่ยนเขาเรียกว่าพื้นที่ผิวตรงนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณถุงลม ยิ่งถุงลมบางมากเท่าไหร่ พื้นที่ผิวมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะสามารถแลกเปลี่ยนก๊าซเหล่านี้ได้เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น เลยเป็นสาเหตุที่ปอดต้องมีสองข้าง เพื่อให้พื้นที่ผิวเยอะๆ นั่นเองค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ บอกแล้วว่าปอดเราสำคัญมากๆ ดังนั้นเขาเลยต้องมีตัวสำรอง ถ้าเกิดว่าปอดข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเสียหายจากอุบัติเหตุ หรือว่าเป็นโรคเจ็บป่วยไม่สบายทำให้ปอดข้างใดข้างหนึ่งทำงานไม่ได้ เราก็ยังมีอีกข้างที่สามารถหายใจให้เราได้ค่ะ จริงไหมคะพี่หมี <laughs> ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่พี่หมีไม่สบาย ปอดข้างซ้ายไม่ทำงาน แต่เรายังสามารถมีปอดข้างขวาช่วยทำงานแทนได้ค่ะ พี่หมีไหวไหม หายใจไหวอยู่หรือเปล่า โอเค พี่หมี confirm ว่ายังโอเคค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลที่คนเราต้องมีปอดสองข้างค่ะ
ขอบคุณคุณหมอแอมที่ให้คำตอบวันนี้นะคะ
ใช่เลยค่ะ วันนี้ในรายการของพวกเราพวกเราก็ได้รู้จักกับระบบทางเดินหายใจของเรา ไหนหายใจเข้ากันหน่อย แล้วก็หายใจออก หายใจเอาอากาศดีๆทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะเด็กๆ แต่เด็กๆรู้ไหม พี่ฟอนอะยังสนุกค้างกับเกมที่เราเพิ่งเล่นกัน ชื่อเกมอะไรนะ
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
สาม
ถ้าเพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่ อยากเล่นบ้างต้องทำยังไงบ้างคะเด็กๆ
ต้องเดินไปซื้อลูกโป่งก่อนเลยค่ะ
อ่ะมีลูกโป่งแล้วทำไงต่อคะ
ไปดูการทำกับพี่สโตเลยค่ะ
ไปกันเลย
วิธีประดิษฐ์เกม หนึ่ง สอง สาม บูม ก่อนอื่นให้เด็กๆเตรียมกระดาษลังให้พร้อมนะครับ จากนั้นเตรียมอุปกรณ์สำหรับการตัดกรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้ เด็กๆเลือกใช้ได้ตามถนัดครับ อุปกรณ์การติดจะใช้ปืนกาวเหนียวแน่นหนึบแบบพี่สโตนก็ได้ครับ ระมัดระวังความร้อนจากปืนกาวกันด้วยนะ หรือเด็กๆอาจใช้กาวแบบอื่นๆแทนก็ได้เช่นกันครับ ที่สูบลมจักรยานครับ ที่บ้านเด็กๆคนไหนนะครับ มีที่สูบลมจักรยานหน้าตาแบบอื่นๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้แบบที่เรามีได้เลยครับ สำหรับลูกโป่งนะครับ เลือกที่มีขนาดใหญ่สักหน่อยจะได้จุลมได้เยอะนะครับ ส่วนเรื่องลวดลายสีสันความสวยงามเด็กๆเลือกตามใจชอบได้เลย ของพี่สโตนเป็นลายจุดแบบนี้น่ารักไหมครับ และสุดท้ายเทปกาวอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมไว้นะครับ อุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาประดิษฐ์กันดีกว่า ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำกระดาษลังมาตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหน้าตาแบบนี้ครับจำนวนทั้งหมด หก แผ่นครับ จากนั้นนำกระดาษมาเจาะรู สองแผ่นพอนะครับ ส่วนกระดาษอีกสี่แผ่นที่เหลือทากาวแล้วนำมาประกบเข้าด้วยกันให้เป็นกล่อง สำหรับแผ่นที่มีรูแบบนี้แผ่นที่หนึ่งนำมาติดกาวแล้วประกบที่ด้านบน เยี่ยม ดูสิยังเหลืออีกหนึ่งด้านที่ยังไม่ได้ติดกระดาษเข้าไป ด้านนี้เราจะใช้กระดาษที่มีรูแผ่นสุดท้ายติดกับเทปกาว จากนั้นนำไปประกอบเข้าด้วยกันแบบนี้ครับ ก็จะได้หนึ่งด้านที่สามารถเปิดปิดได้ เรียบร้อย ได้ส่วนฐานแล้วนะครับ เด็กๆคิดว่ายังขาดอะไรอยู่ ใช่แล้วตกแต่งยังไงล่ะครับ พี่สโตนตกแต่งด้วยการตบครับ เด็กๆก็สามารถตกแต่งด้วยวิธีการต่างๆของตัวเองได้เลยนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นำส่วนปลายที่สูบลมใส่เข้าไปในกล่อง จากนั้นดึงออกมาด้านนอกกล่องแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็นำลูกโป่งมาสวมได้เลย สวมให้แน่นๆเลยนะ เยี่ยม ได้เวลาทดลองเล่นกันแล้วครับ อุปกรณ์ป้องกันพร้อม เป็นกำลังใจให้พี่สโตนด้วยนะ ฮึบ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  เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย เด็กๆลองนำเกม หนึ่ง สอง สาม บูม ไปเล่นกันที่บ้านได้นะครับ แต่ที่สำคัญครับ ถ้าลูกโป่งแตกแบบนี้ ก็อย่าลืมช่วยกันเก็บเศษลูกโป่งหลังเลิกเล่นด้วยนะครับ พี่สโตนยังมีวิธีการทำเกมสนุกๆอีกเพียบเลยนะครับ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกนะครับเด็กๆ
พวกเราก็ได้รู้จักร่างกายของเราและสนุกกับเกมต่างๆไปแล้วนะคะ ต่อไปรายการคิดสนุกจะชวนเด็กๆรู้จักสิ่งต่างๆรอบๆตัว ผ่านตัวเลขกับ
Number Gang หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ Number Gang คะ เลขในวันนี้
คือเลขอะไรคะ งั้นนับสองรอบนะคะ Number Gang
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าพูดถึงเลขแปด เพื่อนๆคิดถึงอะไรกันบ้างคะ หนูนึกถึงแมงมุมค่ะ เพราะว่ามันมีแปดขา หนูนึกถึง ตุ๊กตาหิมะเพราะว่าตุ๊กตาหิมะเหมือนเลขแปดค่ะ หนูนึกถึงอำเภอแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ตัวเลขแปดที่รายการคิดสนุกอยากให้เด็กๆสนุกไปด้วยกันในวันนี้ก็คือเลขแปดที่เป็นจำนวนดาวเคราะห์ของระบบสุริยะค่ะ มีอะไรบ้าง สมาชิกคิดสนุกยกตัวอย่างหน่อย ขอคนละสองดวง
อืม
ยูเรนัสค่ะ
โลก
โลก ยูเรนัส
เนปจูน
เนปจูน
ดาวเสาร์
อืมใช่เลยค่ะ แต่ถ้าเราเรียงตามตำแหน่งที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ เราจะเรียงได้แบบนี้ นี่ดวงอาทิตย์ใช่ไหม แล้วก็จะเป็นพุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ แล้วก็
ยูเรนัส
แล้วก็ เนป
เนปจูน
ใช่เลย และนี่ก็คือดาวเคราะห์ทั้งแปดดวงที่อยู่ในระบบสุริยะที่โลกก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองค่ะ นี่คือเกร็ดความรู้ที่เราอยากให้เด็กๆทุกคนรู้นั่นเอง และตอนนี้นะคะสมาชิกคิดสนุกก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ เพราะพวกเราจะกลับมาสนุกด้วยกันใหม่
ทางช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุก
ทางช่องดิจิตอลหมายเลขสี่
อย่าลืมกลับมาสนุกกับพวกเราในรายการคิดสนุก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใคร
ทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก